สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อใหม่นะคะ เก๋งขอบ สิบห้า นะคะ สวยๆนะคะ มาพร้อมยางมือสองสภาพสวยนะคะ ยางดันลอป หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า สิบห้า นะคะ นี่ อ่า ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าแลกเทิร์นเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่ นี่สวยมากๆเลยค่ะ สามารถแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยาง ปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ตึงตึง